ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะฮะ เราเคยเจอปัญหานี้ไหมฮะ รูปเล็กๆเนี่ยเรามีรูปอยู่นะฮะ แต่ว่ารูปขนาดมันเล็กนะครับ ถ้าเราจะเอาไปขยายขนาด ให้มันเป็นรูปขนาดใหญ่ เช่นเอาไปผ่านโปรแกรม Photoshop ก็ดีนะฮะ สังเกตว่ารูปมันจะแตกครับ เพราะว่าจำนวนพิกเซลที่อยู่ในรูปเนี่ยมันน้อยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีทำนะครับ ที่จะทำให้รูปที่มีพิกเซลขนาดเล็กเนี่ย มีพิกเซลปริมาณมากแล้วสามารถขยายได้ขนาดใหญ่นะครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับอ่ะไปดูเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทดสอบให้ดูนะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเอารูปนี้เลยนะครับ นี่รูปอาจารย์เองนะ ซึ่งอยู่บนเว็บด้วยแน่นอนขนาดมันจะเล็กมากนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเซฟลงมานะ เอาไว้ที่ 42 โอเค อาจารย์จะตั้งชื่อรูปนี้ว่า original ต้นฉบับเลยนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ รูปสังเกตว่ารูปเล็กมากนะครับ รูปเล็กมากมาก โฟลเดอร์ 42 นะฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูขนาดกันชัดๆเลยนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เล็กมากครับ ขนาด 400 คูณ 400 เล็กนิดเดียว ถ้าเราเปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ วิธีทำให้รูป ขยายแล้วไม่แตก และขนาดใหญ่ขึ้นด้วย รวมถึงมันสามารถ restoration คือซ่อมแซมรูปที่ สูญเสียคุณภาพไปแล้วให้กลับมาชัดได้ เช่นเรามีรูปในอดีตที่ถ่ายด้วยกล้องฟิล์ม เราอัดเป็นอัลบั้ม 4x6 ไว้แบบนี้ครับ ก็สามารถเอามาทำได้ให้เราเข้าไปที่ ตรงนี้นะฮะ เขาเรียกเข้า Google ให้ดูเลยนะครับ Google แล้วหนูก็พิมพ์ว่า GFP การแบบนี้นะ GFPGAN นะครับ เข้าไปครับ มันจะเป็นลิงก์แรกเลยครับ ที่อยู่ใน GitHub นะครับ จากนั้นครับให้หนูจะดาวน์โหลดตรงนี้ไปใช้ก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าพาทำตรงนี้เลยนะฮะ นี่ให้หนูสังเกตตรงนี้ครับ อัปเดต online demo เอาตัวนี้เลยนะฮะ <coughs> ปั๊บเข้าไปครับ กดไปที่ demo ครับ มันจะแสดง Input ให้ Input รูปแบบนี้ และ Output เป็นขยายมาแบบนี้นะฮะ อาจารย์ก็จะเอารูปอาจารย์ใส่ไปนะฮะ นี่ 400 คูณ 400 นะครับ เล็กนิดเดียวใส่เข้าไปแบบนี้ ลากใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บอาจารย์ขอ 10 เท่าเลย ไม่รู้มันจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะ 10 เท่ากด submit ไปครับ โป๊ะ โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดลงมาครับ ดาวน์โหลด นี่มาแล้ว เห็นไหมฮะ อุ้ยชัดเจน ชัดเจนขนาด อาจารย์จะตั้งชื่อว่า new original กับ new นะฮะ นี่ครับ คู่มาแล้วครับ ดู new ครับ ขนาดเท่าไหร่ครับ นั่นครับ 2,000 คูณ 2,000 เห็นไหมครับ อันนี้เดิมครับ 400 คูณ 400 ดูภาพ new ครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห ชัดเป๊ะครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อาจารย์ต้องการใหญ่กว่านี้อีกครับ 30 เท่าไปเลยครับ ลองดูครับ มันจะได้ไหม 30 เท่าไม่ได้ครับ 20 ได้ไหม20 20 เท่า เฮ้ย 20 เท่าเหมือนจะได้ครับ โอ้โห มาแล้ว ดาวน์โหลดมา โอเค อันนี้อาจารย์จะตั้งชื่อว่า new new มีเลข2นะฮะ new 2โอเค มาดูขนาดกันครับ new 2 ไปขนาดที่ 4,000 คูณ 4,000 นะครับ ดูครับ เนี่ยครับ 4,000 คูณ 4,000 2,000 ดั้งเดิมครับ 400 ครับ โอ้โห กลายมาเป็น 4,000 คูณ 4,000 ครับ แล้วดูครับ โอ้โห เนียนกริบเลยครับ ขยายเท่าไหร่ก็ไม่มีแตกนะครับ โอ้โห อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่จะเอารูปเล็กไปขยายไปรูปใหญ่ยังไงไม่ให้แตกนะครับ หรือมีรูปเก่าๆที่เราถ่ายไว้สมัยตอนเป็นอัลบั้มแล้วปริ้นไว้อย่างเงี้ยครับ มันเป็นภาพ 4x6 ขนาดเล็กอย่างเงี้ยครับ เราจะเอามาเก็บไว้เป็นแบบดิจิตอลก็เอามาขยายสักหน่อยก็ได้นะครับ เป็นความทรงจำที่ดีนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ